ตัวเองอะไรอยู่ในมือ นะคะเพิ่งเออเพิ่งมีเวลาได้ได้ถ่ายกับสินค้า เพราะว่ามันหมดกลางอากาศเลยนะคะ คือแล้วก็จะทำงานด้วยไม่มีเวลาที่จะมาเอ่อถ่ายถ่ายหรือวิดีโอกับสินค้านะคะ คือแต่ว่าก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สองร้อย ออเดอร์ ขอบคุณเกือบ สามร้อย ออเดอร์นะคะ ที่บริษัทจะส่งให้ขอบคุณบริษัทที่น่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆคนที่เชื่อใจโอนเงินกันมานะคะ คือบางคนไม่ให้รีวิวนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาสั่งเข้ามาสมัครตัวแทนนะคะ คือเยอะมากๆนะคะ สินค้ากำลังเปิดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังกอบโกยนะคะ แม่ค้าออนไลน์ทุกๆท่านจะอยากจะบอกว่าขายเลยค่ะ ก่อนจะขายนะ ใช้ไปทาให้ขาวจั๊วะไปเลย
มาดูกันนะคะ ขวดใหญ่มาก หนึ่งพันมิลลิลิตร ได้มาแล้วตามหายากมาก มาดูเนื้อค่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหเขาบอกว่าตัวนี้นะคะ สามวันนะคะ สามวันก็เห็นผลแล้ว อันนี้เป็นเซรั่มนะคะ เนื้อสวยมาก เนื้อเซรั่มไฮยาทองคำ ถ้าใครอยากได้ไปหาซื้อกันนะคะ